สื่อสาธารณะมีลักษณะสำคัญบางอย่างที่ยึดถือเป็นหัวใจในการผลิต เป็นหลักยึดที่จะนำไปสู่เป้าหมาย คือความเป็นสื่อที่มุ่งสร้างประโยชน์สูงสุดแก่สาธารณะ 6 ลักษณะของสื่อสาธารณะ คือต้องทั่วถึงทุกเป้าหมาย หลากหลายสาระ เป็นอิสระทางความคิด ผลิตอย่างคัดสรร สร้างการมีส่วนร่วม และเป็นศูนย์รวมความน่าเชื่อถือ ทั่วถึงทุกเป้าหมาย สื่อสาธารณะไม่แบ่งผู้ชมเป็นกลุ่มทางการตลาด แต่แบ่งกลุ่มโดยอ้างอิงจากเพศ วัย และความสนใจ ต้องสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกกลุ่มได้ โดยเฉพาะผู้ที่อาจถูกหลงลืมในสังคม หลากหลายสาระ สื่อสาธารณะสนับสนุนความแตกต่างและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปแบบ เนื้อหา กลุ่มผู้ชม ไปจนถึงความหลากหลายในด้านผู้ผลิตรายการ เปิดกว้างให้กับผู้ผลิตที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม ไม่ผูกขาดการผลิตแก่หน่วยใดหน่วยหนึ่ง เป็นอิสระทางความคิด ต้นทุนในการผลิตสื่อสาธารณะต้องรับประกันความเป็นอิสระได้ ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจอันมิชอบ หรือกลุ่มทุนใดๆ และมุ่งสร้างความเป็นอิสระอย่างยั่งยืน ด้วยการสนับสนุนจากประชาชน ให้สามารถคงเสรีภาพในการนำเสนอ และเป็นเวทีแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ผลิตอย่างคัดสรร เพราะสื่อสาธารณะมีจุดมุ่งหมายเพื่อสังคม สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ มีความแตกต่างที่โดดเด่น โดยมาตรฐานและรสนิยม แต่ยังคงความเหมาะสมตามบรรทัดฐานทางสังคม เคารพสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้ใด สร้างการมีส่วนร่วม จุดเด่นของสื่อสาธารณะ คือการเปิดกว้างทางการผลิตให้กับสาธารณะมากขึ้น เปิดโอกาสให้มีช่องทางรับฟังความคิดเห็น เสนอแนะ ร้องเรียนจากภาคประชาชนอย่างทั่วถึง และมีกระบวนการให้ทั้งผู้ผลิตและประชาชน สร้างวัฒนธรรมการผลิตและพัฒนารายการร่วมกัน เป็นศูนย์รวมความน่าเชื่อถือ สื่อสาธารณะต้องคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือ นำเสนอด้วยความเที่ยงตรง ไม่เลือกข้าง ปราศจากอคติ ผลิตรายการด้วยมุมมองที่กว้างขวาง รอบด้าน ลุ่มลึก ตามจรรยาบรรณของนักสื่อสารมวลชน ด้วยหัวใจสำคัญทั้ง 6 ประการนี้เอง ที่จะเป็นหลักยึดให้ผู้ผลิตและภาคประชาชน ผู้ชมสามารถตรวจสอบและมีส่วนร่วมได้ในทุกขั้นตอน สมกับคำว่า สื่อสาธารณะ ซึ่งเป็นของประชาชนทุกคนอย่างแท้จริง